เขาใส่ความรัก
ใช่
เปล่าพี่ใส่ผงผงฟู
แต่ว่าถ้าให้พี่เจียวไข่พี่ก็จะเจียวแห้งกว่านี้ไงแต่ของคุณบุ๋มพอดีไงเห็น
อืม
อืมมันฉ่ำไปด้วยความรักเนี่ยพี่ดูดูพี่พีท
ไหมแต่ละคนเจียวไข่ไม่เหมือนกัน
อุ้ย
กิน
เอออร่อย
กุ้งแบบ
ไม่หยุด
นะ
เปิดร้านได้เลยอ่ะ
ใช่ปะเนี่ย
อืม
ใช่อร่อย
ไข่เจียวชนะเลิศเขาบอก
คนคน
ทุกคนคะไอ้น้ำพริกอะใส่ตะกร้าไปก่อนนะคะเดี๋ยว
คนสั่งกุ้งเผามาเก่ง
flash sale มาแล้วว่าพี่
กุ้งอร่อยใช่ไหม
ก็รีบกดได้เลย
ทำไม flash sale เราไม่มาล่ะครับพี่ปู
เมื่อกี้เขาบอกว่าทางลูกค้าบอกว่าเป็นโค้ดของ TikTok ที่เราร่วมด้วย
อืม
แต่นี่เดี๋ยวพี่ปูขอให้เราว่าขอ flash sale สัก
ตะกร้าฮอต
เมื่อกี้ได้
สิบนาทีได้ไหม
แปดสิบแล้ว
อะไรนะ
สักสิบนาที
ร้อยแปดสิบเจ็ด
ตะกร้าฮอตอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ เพื่อนๆจริงๆถ้าสองร้อยยี่สิบเก้าอืม
แต่น้ำพริกเขาอร่อยจริงนะ โดยชอบอันเนี้ยชอบปลาสลิดครับ
คือพี่ปูบอกว่าสองร้อยยี่สิบเก้าก็
ปลาทอน
ไม่ไม่อันนี้ปลาสลิด
อันนี้คือปลาสลิดน้ำพริกปลา
ไข่เค็ม
เหรอ
สลิดป่ะ
อ่าสีเขียวเป็นปลาสลิด
ใช่
พี่จุ๋ม
จ๋า
สีแดงกับสี
คุณพี่อะ
เอาอะไร
ดูเนื้อปลาสลิดเขาก่อน
ส้มเป็นปลาช่อน
หนูเหมือนผงพะโล้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ดูปลาสลิด ไม่ใช่ปลาสลดนะคะปลาสลดมันจะหดเหลือนิดเดียว
แล้ว ไม่เราดูเลยว่าไม่มีมันไม่มีน้ำมันคือทุกคนกิน
จริง
ซองแดงๆเหมือนกันพี่จุ๋ม
ด้วยความที่แบบ คือกินได้เต็มที่
หืม
เลิศ
เลย
จริง
เพราะอันเนี้ยเขาทำมาเพื่อแบบสายที่รักสุขภาพด้วยเขาสลัดน้ำมันสองรอบเป็น
อ๋อ
สองรอบ
คือเข้าปุ๊บแล้วสลัดออก
เขา
อุ๊ย
แล้ว
บอกว่า
มันเหมาะกับเนเลยพี่ปู
เข้าปุ๊บแล้วสลัดออก
เขาบอกว่าถ้าสลัดรอบสองอ่ะยังมีน้ำมันอยู่เขาก็จะแกะกระป๋องออกมาแล้วไปสลัดใหม่
พี่พีช <laughs> เอาแต่มันก็จริงไง เพราะมันไม่มีเลย
เอา
มันไม่มีน้ำมันเลยค่ะทุก
ขนมจีนด้วย
เอาขนมจีนละ
คน
ขนมจีนราดกับ
ไปไหนอะไปไหน
ไม่แต่ว่าอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงว่าปลาช่อนมาจากวิเศษชัยชาญจริงๆซึ่งเขาบอกว่า
เดี๋ยวมาไปเอาขาตั้งด้วยโทษนะคะ
อย่างที่บอกว่าเขาบอกว่าของเขาอ่ะต้นทุนค่อนข้างสูงตอนที่คุยอ่ะเขาบอกว่าอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่า
อืม
น้ำพริกเขาอ่ะเขาทำมาทีหลังเจ้าอื่นๆเนาะ แต่เขาค่อนข้างจะ โฟกัสในเรื่องคุณภาพของวัตถุดิบที่เอามาทำกับกระบวนการในการทำแบบที่บอกว่า อย่างตัวปลาช่อนเองอ่ะเขามาจากที่นี่ที่เดียวเลยนะเขา confirm ครับแล้วเขาบอกว่าปลาช่อนที่เนี่ยเนื้อ
ในตัวอยู่ไหนวะ
เนื้อมันจะแน่นและมันอร่อยสุด
รสไหนเผ็ดแซ่บสุดคะ ถ้ารสที่
ปุ่มชอบต้มยำเพราะว่ามันแซ่บ
พี่บุ๋มชอบต้นต้มยำค่ะ
แต่พี่ปูชอบไข่เค็มเพราะว่ามันจะมีความมันมันนัวนัว
อันไหนคือต้มยำอ่ะ มันนัว ใช่อันนี้ค่ะพี่บุ๋มชอบอันนี้
ครับครับ
น้ำพริกปลาช่อนต้มยำค่ะพี่บุ๋มชอบอันนี้
เจียงเจียงเสียบอันนี้กระเทียมอีกตัว
แสบลำคอ ไหนอะคะ
เอ้ยมันต้องตั้น
ให้เขา
มันต้อง
ให้เขาหั่น
แล้วมันก็จะอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นเหรอวะดิ
ไม่
หนูอ่านเองปะล่ะ
อย่างนี้อย่างนี้
ได้ได้อะ
จะบอกว่า texture น้ำพริกอะครับถ้าถามว่าปลาช่อนกับปลาสลิดลองอะไรดี คือ texture ปลาไม่เหมือนกันตัวเนื้อมันก็เลยไม่เหมือนกันถ้าชอบอันไหนอะหมายถึงว่า
ใช่
หวัสดีครับ ดู
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
เรามาถูกเวลามากเมื่อกี้เหมือน
อุ๊ยเราจะเปิดตัวหรือยังอ่ะยังไงก่อน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เราจะเปิดตัวไหม
เอามาแค่เสียงก่อนมาแค่เสียง
เอาอะเสีย
อ่ะขอเสียงเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ย
งงงงง
อ่ะเดามาสิคะเดาสิคะ
งงงว่าใครงงว่าใครไม่บอก
ใครมาแฟนเนมา
อุ้ยอืมพี่เพหนูไม่เปิดตัว
มันไม่มีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวแฟนเขาก็กินหัวกระบาลหรอก
อุ้ย อุ้ยมีคนไทยถูก นี่
มันเละหมดแล้ว
ทำลูกขนาดนั้นทายไม่ถูกก็แย่แล้ว
ไม่จะบอกทุกคนว่า
เออว่ะ
จริง
สุกัสปลาช่อนที่ไหนอร่อยสุด
เอารู้แล้ว
ปลาช่อน
ฟังถ้าตอบไม่ถูกไล่กลับเลยนะ
ตอบถูกอยู่แล้ว
เปิดตัวเลยไหม
ได้
ลุยสวน
โอ้ย เมื่อกี้ลุ้นคำตอบมากเลยนะ เอาจริง
คุณเดี๋ยวฉันหาข้าวให้คุณจานหนึ่ง
แน่นอนจริงๆ
ปลา
กินเลย
ช่อนต้องลุยสวนที่อร่อยสุด
ใช่ใช่ถ้าถ้าแบบมาอยู่บนบกหรือไป
จริงกวนจีน
พี่พีท
ลุยนาไม่อร่อยต้องไปสวน
ไม่ได้ ต้องไปสวน
เราต้องทำครัวเพิ่มแล้วที่นู่นอ่ะที่โกดังอ่ะ
ทำไมญาติเยอะ
ทำไว้อยู่แล้ว
ๆ เขาบอกมาถึงก็ฮาเลย
ญาติเยอะ
เออจริงมา
เขาของจีนทำไงพี่จุ๋ม
มาถึง
จะใส่จาน
เอาแล้วมันจะ
นี่นี่จานหนูก็ได้เดียว
เอาคุณ
เรามา
พลิกเป็นกล้องหน้าไหมคะพี่ปูหรือว่ายังไง
คุณเอาขนมจีน ใช่เอาเป็นกล้องหน้าให้เขากิน
ตัวทำ
อุ้ย
สลับกล้อง
ฝีมือตัวเหรอ
โคตรอร่อย
ใช่ตัวทำอาหาร
อ่ะทุกคนอุ๊ยขอโทษ
แล้วใส่พงใส่พริก
โคตร
คือ
มาแบบ
อร่อย
คือตั้งแต่สุกัสมาคราวที่แล้วตัวก็ตัดสินใจได้ว่าจะเปลี่ยนอาชีพเป็นพ่อครัวแทน
พี่ปูใส่ยังไง
ช่างทำผม
สวัสดีครับ
โอเค
จากช่างทำผมสู่
ดูดิจัดจานด้วยนะพี่
พ่อครัว
เห็นปะ
พีท
พ่อครัวมิชลิน
หนูไม่เห็น
เอาดี
จริงๆ
คือทำยางด้วยเหรอ
คือ ทำไมนะ ทำยาง
คุณพี่หยอดหยอดมุกไม่หยุดเลยอ่ะ
เลยเหรอคะ
คือ
มิชลินนี่ไม่ได้รางวัลนะเหนียว
ไม่ได้ยางยางทำยาง
เหนียว
นี่อร่อยนะ
กัดเข้าไปเหนียวจังอ่ะ
ตัวอร่อยเหอะ
เอาดี
พี่ปูจะเอาข้าวสวยเหรอคะ
แต่ว่าทุกคนเราเคยสงสัยนะว่า
เอาเอาขนมจีนหรือเอาข้าวสวย
ก่อนหน้านี้
ขนมจีน
เอาขนมจีน
ทำไม ทำไมร้านอาหารน่ะ
มาพี่ปูยื่นมาทางนี้ค่ะ
ต้องเป็นมิชลิน
คือผมก็สงสัย
นึกนึกออกไหมคือคือพี่อะสงสัย
ว่า ยางอ่ะมาเกี่ยวอะไรกับร้านอาหาร
เออกับอาหารหรือเขาใช้ยางเป็นส่วนผสมในการทำอาหาร
อืมอืม
ตัวเป็นเพราะอะไรนะ
คุณบุ๋ม
ไม่รู้เลยค่ะ
หนูมองไม่เห็น
หรือว่าเขาอะ
ไม่คืออย่างนี้
ขับรถไปเรื่อยเพราะว่าคนก็ขับรถมาร้านอาหาร
อันเนี้ยอันเนี้ย อยากรู้มากแต่ก่อนคือแต่ก่อนอะถนนมันไม่ได้ดีเหมือนตอนนี้แล้วมิชลินอะ
เราจะได้เห็น
ที่ให้รางวัลอะแบบสัญลักษณ์กับร้านอาหารมีมานานแล้วเขาบอกว่าแต่ก่อนอะ
ไม่เห็นอ่ะ
เขาอยากให้รางวัลร้านอาหารแล้วให้คนเนี่ยที่ใช้รถขับไปร้านอาหารนั้น
อ๋
ได้ละได้ละ
เออมันก็เลยเป็นตาสัญลักษณ์มิชลินแล้วมิชลินทำยางไง
อ อยากให้คนใช้ยางเยอะๆทีเนี้ย
นึกออกนึกออก ใช่ใช่ว่าเหมือนแบบร้านนี้มีมิชลินนะร้านนี้มีมิชลินไปชิมมาแล้วแล้วก็ใช้ยางมิชลินขับรถไป
อ๋อ
เหมือนแบบ confirm ให้
เอาเก่งนะ
ใช่ใช่
ว่าร้านนี้อร่อย
แต่ถ้าเราไม่ใช้ยางมิชลินล่ะ
รอน้ำพริกรส
ก็ Bridgestone
มิชลินจะไม่เข้าเราแล้วอย่างนี้
เพื่อนๆกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะ
มีหลายยี่ห้อพีราลี่
มีหลายยี่ห้อแต่เราไปกินร้านมิชลินได้ซึ่งตัว
ไม่
พี่ปูคุณบุ๋มเอาช้อนกลางมีแล้วใช่ไหมคะ
อีกหน่อย อีกหน่อยตัว
ไม่หนูใช้ช้อนจริงละ
ตัวอาจจะมีนามสกุลนะครับ
ช้อนกลางไม่ได้ละ
ตัวอาจจะเป็นตัวมิชลิน
ใช้ไปเลยไม่เป็นไร
อุ๊ยกี่ดาวคะพี่พีท
อย่างตัวเหรอห้าดาวครับเขามีสามดาวนะตัวมีห้า
โอ้
คือเขาใช้
ดาว
เอานำเลย
แกงแบบ แกงใต้อ่ะ
เผ็ดปะ
อันนี้เป็นในนี่นะแกงเขียวหวานใต้นะ
โอ้เจ๊ยังอยากกินเลยอ่ะ
หอมมาก
ไก่ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยรอเก็บ
หมูอะค่ะ
สุ
เก็บ
เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆ
สุการลองลองชิมไข่เจียว
ตอนนี้เพื่อนๆเก็บคูปอง
ได้ครับ
อันนี้จากร้านมิชลินเหมือนกัน
ก่อนเนี่ย พี่ปูมีคูปองเพียบเลยเนี่ยเก็บคูปองก่อนแล้วเดี๋ยวมัน
โดยแม่ครัวมิชลย
นี่
จะได้ลดอีกนะคะ
มิชลินตัวเหรอ
เนี่ยคูปองเพียบเลย
แม่ครัวสวยที่สุด
เดี๋ยวพี่
มิชลิ
อืม
ปูลองใช้คูปองก่อน
นตัว
จุ่มไม่ได้อะไร
ความรัก
ร้านนี้คืออะไรครับ
ความรักเต็มเต็มจาน
น้ำน้ำพริก
นี่ค่ะ
พี่เอชัยยาครับ
น้ำอีก
น้ำพริก
ต้มยำค่ะ
น้ำพริก
เป็นลิเกด้วย
เป็นรสต้มยำ
เขาเขาเขาอะทำรายการปากท้องแล้ว
ปากท้อง
ครับ
เขาอะก็เลยมาทำน้ำพริกแต่เมื่อกี้ที่พี่ถามว่าปลาช่อนอันที่ไหนอะอร่อยสุดคือคืออย่างนี้เขาอะทำน้ำน้ำพริกปลาช่อนใช่ไหม
ครับ
เรามีน้ำพริกน้ำปลาปะ
อ่า อันนี้คือน้ำพริกปลาช่อน
มีพี่จุ๋มทำแล้วนี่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 
ปลาช่อนปลาช่อนเขาบอกว่าปลาช่อนเขาเอามาจากวิเศษชัยชาญเท่านั้นเขาบอกว่าที่วิเศษชัยชาญเนี่ยปลาช่อน
อ่ะ มา
อยู่แถวไหนพี่ปู
จะดีที่สุดอยู่ข้างบ้านเราเองอยู่ข้างบ้านเราเองออกไปสองซอย
อ่างทองค่ะ ไป
จากตรงเนี้ยเหรอ
จากตรงนี้
ผลิตเองเลย
อ๋อขนส่งง่ายเลยดิ
ไม่ใช่อยู่อ่างทอง
พี่
อ๋อ
วิเศษ
พีทตะกร้ารวมรสเหลือร้อยเก้าเก้าเองค่ะ
ไหนชิม
รวมรส
หอ
นมรสคืออะไรครับ
มันมีตะกร้ารวมทุก
รวมทุกรสชาติ
ทุกคนนะเขา
รสนะคะ
อืม
กดกันเป็นร้อยรอพี่ปูลดให้เขาเนี่ยสองร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย
รู้แล้วมันขาดอะไร
ไม่แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆกดในตะกร้าที่เป็นรวมรสมันจะเหลือแค่กระป๋อง
ขาดน้ำปลานิดนึง
อร่อยนะเติมน้ำปลาอร่อยเลยนะ
ละร้อยเก้าเก้าเองพี่พีทอันนี้คือถูกมากนะคะ
ทำถั่วแล้ว
ไหนครับไหนครับป้าป้ารวมรถ
ร้านน้ำปลาเราเด็ดมาก
ต้องต้องกดเข้าไปข้างในแล้วมันจะมีตะกร้ารวมรสอยู่ค่ะพี่พีทเหลือห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเอง
แซ่บเหรอ น้ำพริกใช่ไหม
เบอร์อะไรนะครับเบอร์อะไรนะครับ หาไม่เจออ่ะ
กระปุกใหญ่มากเลยอ่ะ
เนี่ยเขาปักไว้อยู่ค่ะพี่พีท
อะไรอีกอ่ะ
มันสองสองเก้าอ่ะ
เดี๋ยวมีหมูฮ้องอีก
ไม่พี่พีทเขากดเข้าไปดูข้างในค่ะ
หมูฮ้องนี่ของ
อ๋อ
ใช
เชียงใหม่เหร่อ
มันมี
เข้าใจแล้ว
รวมรสอยู่ข้างใน
เขากำลังทำแบบหนึ่งกระปุกรถให้เราด้วยถูกไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวเขากำลังทำแบบหนึ่งกระปุกรถให้เราแต่ถ้าใครรอไม่ไหวนะครับ
นั่งไม่สุภาพเลยทำไงดีเราเป็นดารานะรู้ยัง
เขาบอกชิวๆเขาบอกชิวๆชอบ
ซื้อ นี่ครับ ซื้อแบบสามกระปุกนะ
ใส่น้ำปลา
ถูก
สาม
คือสิ่งที่
กว่า
สามกระปุกเนี่ยตอนเนี้ยห้าเก้าเก้า
ถูกต้อง
นะเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ได้ทุกรสของเขาไปชิมจะได้รู้ว่าอันไหนอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ว่า
เอาอะไร
แล้วค่อยมาซื้อซ้ำ
อร่อยทุกรสนั่นแหละจริงๆครับแต่ว่าลองลองซื้อไปอันนี้ก็เป็นโปรที่ถูกถ้าใครอ่ะ
คุณการ
ไม่อยากรอตัวตัวคูปองส่วนลดของกระปุกเดียวนะ
เพราะว่าเขากำลังทำอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมา
อ่ะ อันนี้ห้าเก้าเก้าเท่ากับ
ตอนไหนกำลังรีบอยู่
หลังกล้อง
กระปุกละไม่ถึงสอง
ใช่
หลังกล้อง
ร้อยบาทนะครับ
หลังกล้องยังไม่ทน
หลังกล้องทนไม่
รวม
เลย
ไหวละ
ตอนนี้เขาบอกมีคูปองรวมลดได้